ถ้าวิญญาณไปตั้งในผืนนาเลวกามภพเกิดวิญญาณตั้งในผืนนาปานกลางรูปภพเกิด วิญญาณตั้งในผืนนาดีอรูปภพเกิดใช่ไหม จากนั้นตรัสเหมือนกันเป๊ะหมดเลยแต่ เปลี่ยนว่าแทนที่วิญญาณไปตั้งในผืนนาเลวบอกว่าเจตนาไปตั้งในผืนนาเลว เห็นไหม เจตนาปฏิทิตาปัฏฐนาปฏิทิตา สองอัน ปัฏฐนาคือปรารถนาเจตนาไปตั้งปรารถนาไปตั้ง ไปใส่แทนคำว่าวิญญาณังปฏิทิตัง ดึงคำว่าวิญญาณไปตั้งออกใส่คำว่าเจตนากับปรารถนาไปตั้งเข้าไปแทน จากนั้น ก็เหมือนพูดเหมือนกันอีก นะเจตนาไปตั้งปรารถนาไปตั้งในผืนนาเลวกามาภโวเกิด เจตนาไปตั้งปรารถนาไปตั้ง ในผืนนาปานกลางรูปภโวเกิด เจตนาไปตั้งปรารถนาไปตั้งในผืนนาดี อรูปภโวเกิด อีกพระสูตรหนึ่งจะบอกว่าเรากล่าวซึ่งเจตนาว่าเป็นกรรม อ่า เห็นไหม พระสูตรนี้บอกกรรมังเขตตังกรรมคือผืนนาวิญญาณคือเมล็ดพืชตัณหาคือยางในพืช อีกพระสูตรหนึ่งบอกว่าเรากล่าวซึ่งเจตนาว่าเป็นกรรมเอ้ากรรมมีสองนัยยะละ นัยยะหนึ่งคือผืนนา นัยยะหนึ่งคือเจตนา ผืนนามีสามแต่ถ้าวิญญาณไม่ไปตั้งหรือเมล็ดพืชไม่ไปตกก็ไม่มีอะไรงอกจริงไหม ผืนนาก็เป็นผืนนาเฉยๆ ก็เป็นเขตตังเฉยๆแต่เขตตังที่มีวิญญาณไปปฏิทิตังหรือเมล็ดพืชไปตั้งถูกเรียกว่าเจตนา และเรียกมันว่ากรรม อืม ดังนั้นกรรมจึงพูดได้สองนัยยะคือหนึ่งผืนนาเพียวๆอันหนึ่งคือเขตตังกรรมมังเขตตังกรรมคือผืนนาหรือ ผืนนาเขตตังนั้นมีเมล็ดพืชไปตั้งหรือมีเจตนาไปตั้ง ก็จะไปตรงกับอีกพระสูตรหนึ่งว่าเรากล่าวซึ่งเจตนาว่าเป็นกรรม เพราะผืนนาถ้าไม่มี <coughs> เจตนาไปตั้ง ก็จะไม่รู้ว่า มีใครรู้มัน ผืนนานั้นจะเป็นธาตุตามธรรมชาติ ผ้าผืนนี้ ไม่มีใครยึด ก็ไม่รู้ผ้าของใครแต่ถ้ามีมือมายึดปุ๊บเฮ้ยผ้าของฉัน เจตนาปฏิทิตาปัฒนาปฏิทิตาเห็นนะ มีความปรารถนาไปตั้งมีเจตนาไปตั้งใน ธาตุนั้น มีเจ้าของขึ้นมาทันทีเลย เห็นนะ ดังนั้นมุมของคำว่ากรรมเนี่ย ก็จะจะสองนัยยะเฉือนกันนิดนึง นะ เขตตังอ่ะซ้ำอีกทีเขตตังคือผืนนามีสามซึ่งเรียกว่ากรรมเหมือนกัน แต่ถ้าผืนนานี้ ไม่มีวิญญาณไปตั้งก็ไม่รู้ว่าผืนนาอะไรไม่มีใครมารู้ผืนนาถูกต้องไหม แต่เมื่อมีวิญญาณมาตั้งหรือเมล็ดพืชไปตกพัวคือวิญญาณไปตั้ง เริ่มรู้แล้วว่าเฮ้ยเรามาตั้งในผืนนาเลว หรือผืนนาดีใช่ไหม การที่วิญญาณไปตั้งถูกเรียกว่าเจตนา อีกสองผืนนาก็ก็ยังเป็นเขตตัง นะยังเป็นกรรมแต่ไม่มีวิญญาณไปตั้งเท่ากับไม่มีใครรู้ ความเป็นเราไม่ได้เกิดตรงนั้น เพราะวิญญาณไม่ไปตั้ง อารมณ์แบบนั้นวิญญาณไม่ได้ไปตั้ง เมื่อวิญญาณไม่ไปตั้งจึงเรียกว่าไม่มีเจตนา ดังนั้นถ้าเราไม่มีอารมณ์คิดฆ่าสัตว์ เราจะมีกรรมว่าเราฆ่าสัตว์ได้ไหม ไม่ได้นี่ไงเพราะไม่มีเจตนาไปตั้งเพราะไม่มีวิญญาณไปตั้ง ขณะที่เราเดินเดินไปเพื่อจะออกไปนอกวัด เราเดินเหยียบมดไป ขณะที่โยมเดินอยู่เนี่ยโยมฆ่าสัตว์ฆ่าสัตว์ฆ่ามด มีไหมในความคิดไม่มี เราจะเดินไปกินก๋วยเตี๋ยว อ่ะใช่ไหม อ่ะเราคิดเราคิดแค่นั้นเราคิดเดิน จะไปกินข้าวอืม ดังนั้นเจตนามีไหม แล้วมีกรรมไหม ไม่มีกรรมนี่คือเหตุว่าไม่มีกรรมเพราะอย่างนี้แต่การตายของมดมีไหม มีใช่ไหม มดตายไปแล้วหรือขาหัก นะหรือคอหักไปแล้วนะเออพิการไปแล้วโดนระเหยียบอืม แต่กรรมเกิดกับเราไหม ไม่ เพราะวิญญาณไม่ไปปฏิทิตัง ปรารถนาไม่ได้ไปตั้งเจตนาไม่ได้ไปตั้งอืม อย่างนี้ แต่ถ้าเราคิด จะฆ่ามัน เดินเดินไปเห็นแล้วอืมขวางทางใช่ไหม อืมกูไม่หลบหรอกเหยียบปุ๊บน่เจตนาปฏิทิตา ใช่ไหมอ่า เจตนาไปตั้งมีกรรมไหมมีแต่บังเอิญเหยียบแล้วมดไม่ตาย นะเพราะอยู่ในร่องรองเท้าพอดี อ่าเดินผ่านไปเฮ้ยมดยังอยู่ใช่ไหมไม่ตายมีกรรมยัง มีกรรมยัง มีแล้วเพราะเรากล่าวซึ่งเจตนาว่าเป็นกรรมอ่า และกรรมทางใจหนักที่สุดใช่ไหมอ่าตกนรกยัง ถ้าตายไปขนาดนั้นอ่าใช่ไหม เออเนี่ยเออมันต้องไล่ปฏิจจสมุปปนธรรมเนี่ย อ่าเปิดเปิดใหม่อ่าข้างบนเปิดใหม่สิอืม อ่ามุมคนเหยียบกับมุมมดมุมมด
ถ้าเกิดมุมเหยียบเนี่ยมุมคนเหยียบเนี่ยอาจจะไม่มีกรรมแต่ถ้าเกิดว่าผมเป็นมด
อ่า มันก็มีกรรม
อันนี้เป็นกรรมของมด
มันโดนเหยียบกรรมของมด
เป็นวิบากของมด
วิบากของมดซึ่งวิบากแบบนี้ห้ามคิดอย่าคิดต่อนะ
โอเคสาธุครับ
เดี๋ยวจะวิปลาส เพราะอยู่ในหนึ่งส่วนของอจินไตย อ่าแต่วิบากของกรรมที่พระเจ้าให้คิดคืออะไร วิบากที่ส่งผลในปัจจุบันเออทำไมวันนี้เราโดนเหยียบวะ อันนี้ นะคิดได้ วิบากที่ส่งผลในทิฏฐธรรมคือปัจจุบันอุปปัชชะเวลาถัดมาอปรปริยายะเวลาถัดมาอีก ทีนี้คิดเรื่องนี้ ให้คิดได้เพราะอะไร เพราะเรามีกรรมกันมาเยอะไง มันควรจะหมดไหมล่ะ อยากหมดไหม อ่าอยากปัจจุบันไหม ไปทำสมาธิอ่าใช่ไหม มันถึงต้องมีกรรมที่ส่งผลในปัจจุบันไง ก็มีกำลังใจเอ้ยโอ้มันดับได้เนาะ เราก็นั่งคูบัลลังก์ตั้งกายตรงรู้ดูลมหายใจกันใช่ไหมเพราะรู้ว่า กรรม สิ้นได้ดับได้ เพราะกรรมนี้จะส่งผลในทิฏฐธรรม